สวัสดีครับ อยู่กับโหมด zombie นะครับผม ตอนนี้ก็รอคนก่อนนะครับ ไม่รู้เล่นยังไง ไม่เคยเล่นเลยครับ ต้องลองครับ 1 2 3 4ค่ะ 4คนนะครับผม ใคร ไปนะครับ
การอยากจะบอกว่าถ้าเรานึกถึงสุขภัณฑ์อัจฉริยะหรือฝา
ผมเทสเสียงแป๊บนะครับ เหลือคนหนึ่งครับผม ใกล้จะ
ตรวจ
ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ host ไปนะครับผม ก็คุยกันได้เลยครับผม พูดคุยกันได้เลยครับแม่ อะไร อ๋อ พี่แป่งอยู่เหรอ พี่แป่งไม่เล่นนะพี่วันนี้ยังไง ไม่อยู่ครับ สวัสดี อีกคนหนึ่งที่เข้ามาด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอ host แป๊บครับ เนี่ย <laughs> รออะไร รออะไร อ๋อ รอแป๊บ ได้นะครับ เดี๋ยวเล่นรอครับผม ไม่เป็นไร ผมไลฟ์รอนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ฝาก Subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ทางช่องของเรานะครับ ก็ มีอยู่กี่คนเนี่ยนะ100 กว่าคนแล้วครับ ใกล้ความฝันแล้วครับ 139 แล้วครับ ขาดอีกคนหนึ่งก็140นะครับผม ไม่ค่อยไต่ไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบนะฮะ ค่อย เราไม่รีบครับ ตอนนี้เน็ตก็ กึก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 อยู่นะฮะเดี๋ยวลองยังไงดีครับ โทษทีนะครับเป็นหวัดอยู่นะ มันไม่ยอมไปสักทีเดี๋ยวเราผมลองไปดูห้องใหม่ดีกว่า โอเคออก โหมด zombie นะผมตรงนี้ มีประมาณ อันนี้คนเยอะอันนี้คนเยอะอันนี้ได้อยู่ครับ เฮ้ยมึงใส่รหัสทำไมเนี่ย อะโด นี่ครับเล่นกับใครกันไม่รู้ครับน่าสองคนก็ได้ครับ อย่าลืม Subscribe 2 ทีนะครับผม สุดยอดไปเลยครับ มันเล่นยังไงอ่ะเราก็เล่นไม่เป็นนะ ไอ้คนข้างบนนี้มันก็ไม่ยอม เนี่ย มันไม่ยอมไปอ่ะไอ้50 คนเนี่ยผมเข้าไปตั้งนานแล้วนะเนี่ย มันก็ไม่ยอมกดทันทีเนี่ยไอ้ host มันเนี่ย แม่เรา อยากจะลองเล่นดูนะครับ ออกกันใหญ่เลยฮะ ลองไปหาห้องใหม่เดี๋ยวครับใครสร้างห้องใหม่เรียกเขา อยากลองเล่นดูครับ เน็ตแมท โหมด zombie นะครับ ได้ครับโอ้โห อยู่กับทีมโฮนะครับ อยู่กับคุณ ทากะ นะครับผม 4 AM นะครับผมแล้วก็ อ๋อนี่จะแขนเขานะครับ 4 AM นะครับ 4 AM ตี 4นั่นเองครับแขนตี 4ระหว่างรอก็พูดคุยได้ครับ ก็ขอคุยเรื่อง เชลซีหน่อยแล้วกันครับเพิ่งได้ ชีเวลมาจาก ทางเลสเตอร์นะครับผม ก็เป็นดีลที่ ค่าตัวไม่แพงนะครับ 45 ล้านปอนด์ น่าจะมาช่วยเพิ่ม เขาเรียกอะไรไอ การ เกมลุกนะครับฝั่งซ้ายได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผมก็รอไคเวิร์ดอย่างเดียวฮะ ไคเวิร์ดของดอร์ทมุนด์แล้วก็มี ข่าวหลายตัวมากครับเชลซีนี่เจ้าบุญทุ่มจริงครับ แล้วก็รอเมสซี่เหมือนกันนะเมสซี่เขาจะย้ายทีมหรือเปล่าอันนี้ก็ยัง ไม่แน่นอนนะครับ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ มาเล่นด้วยกันได้นะครับผม <laughs> แฟนๆบอกว่าไม่คุยเรื่องเชลซีครับผมเขาอยากให้คุยเรื่องแมนยูนั่นเอง <laughs> ก็ใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผม ไป โพสต์ในกลุ่มแล้วกันใครที่ดูไลฟ์ก็อยากเล่นก็มาเล่นด้วยกันได้ครับผม ก็มาอาศัยห้องชาวบ้านเล่นนะครับรอนิดนึง รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเป็น zombie ก็ได้นี่ว่า เฮ้ยผมไปอยู่ทีม zombie อ่ะนี่ ผมเป็นคนไม่ work ครับมัน ทำไงวะลืม เดี๋ยว เบาะนี่ปะ อ้าวมีคนมาชวนเล่น <laughs> คือใครครับ เขาชวนเราก็เข้าไปหน่อย มีคนมาชวนเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมออกก่อน เขาชวน ห้องเหรอ อ๋อเชิญเข้ามาได้แล้วครับ ผมเปลี่ยนทีมไงวะ โอ้ เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดูครับ
อ่า
หรอใช่เหรอ
ดีครับ
เนี่ยคุณ lazanyaha มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีกี่คนนะพี่
มีผมอยู่แค่สองคนเองครับ
อ๋อ
พวกคุณน็อตคุณอะไรเขาเล่นกันไปหมดแล้ว
ใช่อะตี้เต็มหมด ผมเล่นอันนี้อยู่อะพี่เข้ามาเล่นด้วยกันป่ะมันจะมีโหมด zombie จะลองเล่นดู
ไปครับต้องกดเข้าไหนครับ
เนี่ยพี่
งั้นเราต้องออกจากทีมก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เชิญผมเนี่ย
ไม่พี่เดี๋ยวก่อนผมเชิญได้ป่ะแต่ผมเชิญแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
เฮ้ยเชิญได้เชิญได้นี่ไงนี่ไง เฮ้ยไม่ได้เว้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมฆ่าอยู่หน้าไหนเนี่ย
อยู่หน้าปกติครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว อ๋อมันเปลี่ยนไอ้นี่นี่มันเปลี่ยนอันนี้ไอ้นี่อะไรนะ
หมดฝึกซ้อมเหรอครับ
เอ่อ เฮ้ยมันเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวออกผมออกแป๊บนึงเดี๋ยวผมบอก รอคนอยู่ กด L2 R2 ครับกด R2 มาจนถึงโหมดกำหนดเองครับอันสุดท้ายครับเห็นปะ
ครับผม อ่ากดแล้วนะครับ
แล้วมันจะมีหนึ่ง กดลูกศรขึ้นลงอ่ะพี่แล้วมันจะมีลงมาตรงโหมด zombie ครับเห็นปะ
ซอมบี้อ๋อเจอแล้ว
อ่า แล้วเราก็เลือกห้องฮะเอาห้องคนเยอะๆนะพี่นะผมอยู่ห้องนั้นแหละไอ้25คนอ่ะ25 70อ่ะ
อ๋อโอเค
อ่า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 
เราเจอยัง
ยัง
กด
เออเจอแล้ว
กด
Simulation
L สองเออ R สองนะ
มาจนถึงที่กำหนดเองครับที่ว่า ได้ยังครับ
แล้วมันก็มีโหมด zombie
เอาผมเข้ามาได้แล้วว่าผมออกอะผมเข้ามาได้ปะ
กด
ได้
รวมอ๋อต้องกดออกทีมเหรอครับใช่ไหม
ออกก่อนแล้วเชิญ
เออต้องกดออกทีมก่อน
เมื่อกี้ผมยังเข้าได้นะมันไปกันแล้วเปล่าวะ ไม่สามารถเข้าร่วมได้
เนี่ยผมสุ่มได้แค่ไอ้กิจกรรมท้ายฝนแล้วนะรถไฟผมทางรถไฟไปแล้ว
L ไอ R สองปุ่มล่างนะไม่ใช่ปุ่ม
เออ L2
ผมว่าต้องออกจากทีมก่อนนะพี่ออกไงวะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งออกจากไอ
โหมดปกติใช่ไหมครับ
เอออ่าอ่าใช่ต้องออกก่อนผมว่า
กดออกทีมครับ
กด X
ออก
ออกก่อนกด X ออกก่อน
ผมกดออกมาแล้วครับ
โอเค
แล้วไปกำหนดเองพี่แล้วก็แหละ ไป zombie
ใช่กำหนดเองได้แล้วเข้าได้แล้ว
จะเต็มแล้ว
นี่เข้าได้แล้ว
ไปครับ
ก็
มา
เริ่มที่หมว
ครับ
กัน
ด zombie นะครับ
สวัสดีครับผมเอี่ยวครับ
มาเล่นโหมด zombie กันนะ เล่นเปล่า
zombie โอเคครับผมเล่นครับ
ไม่เคยเล่นเหมือนกันลองดู
สวัสดีครับพี่
เออ
เล่น zombie เหรอ
เล่นเปล่า
ครับ
อ๋อน่ะเอาเลยครับพี่
โอเค
อ๋อนึกว่าเล่นธรรมดา
โอเคโอเค
ลองหมดใหม่เลยพี่
ลองแล้วมันย้ายไปทางนู้นยังไงผมอยากเป็น zombie ว่ะ
เออผมอยู่ zombie เนี่ยผมเป็น zombie เนี่ย
ผมย้ายไงวะเดี๋ยว ผมอยากย้ายเหมือนกันเนี่ยทำไง เบาะ แล้วก็ ไงวะ
โอ๊ตกดเข้าร่วมยังห้องแรก โอ๊ตยังไม่มีชื่อในหมวด
เข้า
zombie เลยอ่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
นี่ ทำเป็นเปล่ารู้เปล่าว่า
เนี่ยหมวด zombie
เออบอกเข้ามาเลย
เข้าแล้ว อันแรกว่า
เออใช่ห้องแรก
โอเค
เข้ามายัง
ทำไมผมอยู่นี้วะผมอยากเป็น zombie ผมไม่อยากเป็นคน
เข้า
อ้าวมาแล้วโค้ดมาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวผมออกก่อนแล้วเข้าใหม่เดี๋ยวผมจะไปเป็น zombie แป๊บ
ได้เลยครับ
ไหนวะหมด zombie อ่ะนี้ มันต้องรอหัว
อ่า
ได้แล้วมา
ผม เป็นไอ้นี่
เราอยู่คนละทีมผมกดออกดีกว่าผมจะได้
ผมไม่อยู่ทีมสองอ่ะ
เข้าทีมด้วย
ได้
อ้าวมันอ๋อมันกำลังเริ่มแล้ว
เฮ้ยไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องออกครับเดี๋ยวอดเล่น ไปแล้วไปแล้ว
ครับผม
เสียงผมดังไปปะ
สนุกไหมพี่
ไม่ดังครับกำลังดี
สนุกไหมสนุกไหมครับพี่
ไม่เคยเล่นเลยครับผมเนี่ยลองดู เดี๋ยวมีเพื่อนมาอีกคนครับเพื่อนมาก็น่าจะเล่นธรรมดากันแหละ แป๊บหนึ่ง มันต้องแบ่งข้างอ่ะหมายถึงว่า zombie ต้องไปต่อยคนอย่างเงี้ยเหรอ น่าจะอย่างนั้นผมว่านะ
เคยไม่เคยเลย
ผมก็ไม่เคยครับคนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอพี่
ใช่
จ้า
นี่คุณเป็นเพื่อน PUBG คนแรกผมเลยนะเนี่ยแต่เราเพิ่งเคยได้เล่นด้วยกันจริงๆครั้งแรกเลย
จ้า อยู่ไหน
อ้าวเหรอครับที่ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะ
เกี่ยวครับเอ้ยหรือว่าเราเคยเล่นด้วยกันแล้วครั้งหนึ่งใช่ที่ผมบอกว่าหัวสิงโตเท่มากอืม
นานแล้วพี่ ใช่น่าจะนานแล้วพี่นะ
ใช่ใช่
ผมแดนนะครับแดนเอ้ยอีกคนชื่ออะไรครับอีกคนพี่อีกคน
โค้ดครับผม
อะไรนะฮะ
ชื่อโอ๊ตครับ
โอ๊ตคุณโอ๊ตกับคุณเหยี่ยวเนาะ
ใช่ครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวเล่นไงวะเดี๋ยวขอดูก่อน
เราเนี่ยเราเป็น zombie จริงด้วย
ผมยังไม่โหลดเลยอะ
มันหมด
อ๋อมันจะเขียวๆแล้วไงต่ออะ
อุ้ยโดดสูง
เฮ้ยกระโดดสูง <laughs> เออกระโดดสูง มันก็ต่อยเหรอ
มันเลย
เราอยู่ทีมเดียวกันใช่ป่ะ เฮ้ยผมอยู่กับคนนี้ อะไรเนี่ย
โอ๊ตครับ
คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตใช่ใช่เบอร์สองอ่ะผมเบอร์สี่
นะพี่โอครับจุดจุดกระทีมทีมแดน นี่แปลว่าเราฆ่ากันได้เนี่ยใช่ไหม
แล้วมันเดี๋ยวก่อนแล้วมันโดดหมายถึงว่ารอโดดเนี่ยเหรอ
เร็วมาก
เออใช่ใช่วิ่งเร็วแบบว่า speed เก้า
เฮ้ย
<laughs> วิ่งไปฆ่าคนอย่างเงี้ยเหรอ คงงั้นเหรอมั้ง
โอ้ย speed 9นี่ผมรู้เลยเนี่ย winning K1 เนี่ย
อ่า วันทูอ่ะวันทูคาร์ลอสอ่ะวันทูวันทู speed เก้าบอกอายุครับตอนนี้
ใช่
อันนี้คืออะไร
อ้าว
อ๋อเล่นได้เลยเล่นได้เลย เฮ้ยมันเห็น
ต้องฆ่ากันเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันเห็นเห็นคนด้วยอะมันจะเป็นฟ้าฟ้า ปะ
ใช่
คือข้างเดียวกันเหรอ
เอาอีกข้าง ข้าง
ไม่ฟ้าฟ้าข้างเดียวกันดิไม่ไม่เนี่ยมันฟ้าฟ้าคือเพื่อนเราปะ
มีสีฟ้ากับสีเขียว
ใช่ใช่ผมเป็นสีฟ้าครับ เดี๋ยวลองต่อยกันเองเดี๋ยวดูมันต่อยได้ปะ ไม่ได้แสดงว่ามันก็ต้องไป
ได้
อ่าอ่า แล้วมันเทปวิ่งอย่างนี้กว่าจะถึงโธ่ แต่มันวิ่งเร็วอยู่นะ มันเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์หัวเขียว เฮ้ยมีรถด้วยมีรถมีรถเดี๋ยวผมลองไปเอารถดู ซอมบี้ขับรถ
ขับได้ครับ
เดี๋ยวลองดูเนี่ยเจอรถละเดี๋ยว ขับได้โอ้สุดยอดโอ้ซอมบี้วัฒนาการ
ผมได้ยินเสียงคุณแล้วผมเจอผม
อ่ะอ่ะขึ้นมาขึ้นมาอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่ะ เดี๋ยวขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับ
ไปไป
ไปไปไปเดี๋ยวต่อย
มันจะไปไหนดีอะ ต้องไปฆ่าคนใช่ไหมแล้วมันอยู่ไหนล่ะโอ้โหแมวโคตรใหญ่ โดนยิงแน่เลย
โอ้โห โดน PUBG
ไม่แล้วเราจะเจอคนได้ไงมันน่าจะบอกมั้งนะว่าคนอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวบีบแต่เรียกเดี๋ยวมันก็ยิงเราเองอ่ะ
อ๋อมีวงครับมีวง
อ๋อนี่ไงต้องรออ๋อเหมือนมันวงเหมือนคนเล่นนี่แหละ เดี๋ยวเรารอหารถครับเดี๋ยวไปรับเพื่อน
รถก่อน
มันมีของไหมผมว่ามันต้องเก็บของได้ป่ะทอม
เอ้าซอมบี้ขับรถมาเลย ทีม
เดี๋ยวลองไปดูมีของเก็บได้ป่ะเนี่ยมีปืนนี่เนี่ย มันเก็บได้ป่ะ
ปืน
ปืนเก็บไม่ได้
อ๋อมันให้คนเก็บปืน ประตูก็เปิดไม่ได้
ประตูเปิดไม่ได้
แล้วต่อยได้ไหม
ต่อยประตู
เฮ้ยได้ ประตูพังเลย
ต่อยประตู
อ่า ต่อยกันเองไม่ลดใช่ไหมลดไหม
นี่เราคนละทีมเราต้องลอง
เออไม่ลดไม่ลดไม่รู้สึก
รถไหมครับ
ไม่ลดไม่ลดไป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  เดี๋ยวไปหารถแล้วไปรับ คุณโอ๊ตไป
ตรง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราได้ ไปด้วยกันก็ได้จะได้รู้กัน เฮ้ยผมขับผมเห็นเพื่อน อ่ะ
อ๋อ
มาซ้อนสามไปเลย ซ้อนสามเข้าวง มีแล้วเสียเปรียบเปล่าวะเวลา
ตายแล้ว
เราโดนยิงอะยังไม่ตายครับยังเดินเล่นอยู่เลยเนี่ยคุณโอ๊ตอยู่ข้างหน้าเรา
ได้
เสียงเบามากเลยครับคุณโน้ต
แวบ อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เคยเล่นอันนี้เลยนะ first person เนี่ยขับยาก ไม่เคย มา
รถผมว่าคือรถวิ่งเร็วมาก
เออเออเออ โอ๊ตข้างหลังครับข้างหลังมารับแล้ว ซอมบี้สมัยใหม่นะไม่ต้องเดิน ไป
พูดไม่ทันเลย
<laughs> ที่โทษโทษ มันมองไม่เห็นเลยมันหันไปแล้ว